ดับแบบพอยิ่งใหญ่ล้นพ้นผู้โลกสร้างคนทั่วพื้นแผ่นดินสานฝันพอต่อยอดธุรกิจพิชิตความจน เปิดโอกาสให้ชาวชุมชนเพื่อคนรากหญ้าทั่วพื้นแผ่นดิน ติดอาวุธทางปัญญาเพิ่มมูลค่าโอทอเป็นสินสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นตลาดลาดสร้างงานสร้างเงินสินเบอร์เพสกลุ่มแต่พนารวยดาวโหลดกันฟรี ดำรักเดียวเกี่ยวหัวใจไปทั้งแผ่นดิน ศาสตร์พระราชาแห่งองค์ภูมินอยู่คู่แผ่นดินเป็นสิบ
สวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้มาชมโคกหนองนา
เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงหมูปลาไก่ไรสนผสม
ของพวกเรานะครับที่สกลนคร
เจ็ดสิบล้านไทยหัวใจชื่นชมชมพระปรัชญา
นะครับที่พวกเราจะสร้างเป็นศูนย์ศิลปาชีพ นะความคืบหน้าวันนี้นะครับ เรามาทำห้องน้ำเพิ่มเติมนะครับ
ศาสตร์พระราชายังคงเดินหน้าสง่างามสานฝันพอต่อยอดลงน้ำเป็นสินเนอเพตักสู่รวมพล
แล้วก็มาต่อเติมหลังคา นะที่อยู่ข้างบน นะเพื่อที่จะให้ทุกท่านมา ชมงานหรือว่ามาศึกษางาน นะได้อยู่ในร่มแล้วก็นะมีห้องน้ำห้องท่าได้สะดวกนะครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่ที่พ่อสอนไว้ได้ใช้ทุกคน
ตอนนี้ก็เตรียม
ดำรัสพ่อยิ่งใหญ่ล้นพ้นผู้โลกสร้างคนทั่วพื้นแผ่นดิน
นะครับพื้นที่เพื่อที่จะพักผ่อนแล้วก็เตรียมพื้นที่เพื่อที่จะสัมมนา นะครับ แล้วก็เตรียมพื้นที่ที่จะให้พวกเราเนี่ย
สานฝันพ่อต่อยอดธุรกิจพิชิตความจน
ได้ท่องเที่ยวได้ร้องคาราโอเกะนะครับได้พูดคุยได้เจรจาแล้วก็ปรึกษาเรื่องงานกัน
เปิดโอกาสให้ชาวชุมชนเพื่อคนรากหญ้าทั่วพื้นแผ่นดินอาวุธทางปัญญาเพิ่มมูลค่าโอทอเป็นสินทรัพย์สนุนสินค้าท้องถิ่นตลาดออนไลน์สร้างงานสร้างเงินสินเลอเพสัก
นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะเข้ามา ชมงานหรือว่ามารับชมงานได้ที่ สกลนครของพวกเราได้ นะครับพื้นที่กว้างขวางมากๆนะครับแล้วก็ มีทั้งป่ายูคานะครับข้างหลังก็จะเป็นคลองโคกหนองนาที่พวกเราทำขึ้นใหม่ทั้งหมด
แอพนารวยดาวน์โหลดกันฟรีออนไลน์ช็อปคลุกดูดีสสกิจการช็อป
ครับ ป่ายูคาประมาณสัก สี่ห้าไร่นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะตัด ทำกระท่อมหรือว่าตัดทำเป็นสวนหย่อมหรือว่า
ชุมชนคนเดิ น ออไฟ
สามารถตัดทำ
ออนไลน์สานฝันพอต่อต่อยอดการเงิน
เรียกว่าทำเป็น งานเป็นซุ้มเป็นศูนย์โอท็อปของเราได้เลยนะครับ
ตื่นรู้คู่งานเจอมุ่งมุ่งเดินตามรอยพ่อหลวงรอ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับก็มาเป็นส่วนหนึ่ง กับร้านค้านารวย ที่สกลนครของเรา ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกสายงานครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ตื่นรู้คู่งานเจอมุ่งเดินตามรอยพ่อหลวงรอเก้า ตื่นรู้คู่งานเจอมุ่งเดินตามรอยผู้เชียหาราชา สร้างงานในอาปังกาลาปังปังปังลาลา สานฝันพ่อต่อยอดการเงิน ตื่นรู้คู่งานเจริญมุ่งเดินตามรอยพ่อหลวงรอเก้า ตื่นรู้คู่งานเจริญมุ่งเดินตามรอยพ่อหลวง